ในศรีราชาร้านเนี่ยตั้งแต่ทำอาหารเซตมาได้ผลตอบรับดีมากเซตเนี่ย1ใบเทาได้กับข้าว6อย่างฟรีน้ำและเครื่องดื่ม2ขวดมาเป็นครอบครัวเซตเดียวนี่อิ่มคุ้มเลยจากนี้เขายังมีเมนูอาหารทะเลอาหารพื้นบ้านต่างๆของสดรสชาติอร่อยราคาดีแถมร้านยังบรรยากาศดีมากๆที่นั่งติดริมน้ำให้เลือกหลากหลายโซนเนี่ยถ้าไม่อยากพลาดกันก็เตรียมกด
อย่าง นอก ของ แถม มี
save และแท็กเพื่อนตามต้องมาชู้สเลยที่ร้านครัวนายปาล์มอย่างที่เราบอกเลยบรรยากาศที่ร้านเขาดีมากๆมีที่นั่งให้เลือกแบบหลากหลายโซนทั้งซุ้มส่วนตัวซุ้มริมน้ำและในส่วนของเมนูที่นี่มีหมดเลยทั้งอาหารพื้นบ้านอาหารทะเลสดๆราคาต่อจานก็ดีมากแล้วแต่ที่ร้านเขายังมีแบบจัดเซตอีกอย่างตรงนี้1ใบเทามีทอนได้กับข้าวต้อง6-7อย่างและยังมีเซตที่ใหญ่ขึ้นเป็น
มี ทั้ง
1,299 และ 1,599 ซึ่งในเซตได้รวมข้าวเปล่าน้ำแข็งน้ำเปล่าน้ำอัดลมไว้ให้แล้วนะอย่างเซตเนี้ยชื่อว่าเซตนายปาล์มหนึ่งที่เราสั่งมาจ่าย 999 ได้อาหารถึง
มา
6 อย่างเลยพร้อมข้าวสวยอีก1โถไฮไลท์จะเป็นต้มยำกุ้งน้ำข้นที่เสิร์ฟมาในหม้อไฟซึ่งในหม้อก็ใส่กุ้งมาให้เยอะเลยแกะมาแล้วพร้อมทานกุ้งขาวไซส์ใหญ่มากับน้ำต้มยำที่รสชาติจัดจ้านความกลมกล่อมเผ็ดเปรี้ยวลงตัวไปต่อกันเลยกับที่เมนูปลาช่อนลุยสวนตัวปลาเขาจะทอดมากรอบด้านในไม่แห้งมากับน้ำราดที่รสชาติจัดจ้านเปรี้ยวเผ็ดเป็นเมนูในเซตที่ทำให้เรากินข้าวเยอะมากนอกจากนี้เขายังมีผัดฉ่าหมึกอันนี้ขอชมเลยความสุกของหมึกมาแบบพอดีแถมยังผัดมาได้รสชาติเผ็ดร้อนหอมเครื่องสมุนไพรเมนูต่อไปจะแซ่บๆหน่อยเป็นส้มตำปูปลาร้าอันนี้คือนัวเลยซึ่งเขาจะมาให้กินคู่กับตัวไก่ทอดเป็นปีกไก่ซึ่งจานหนึ่งให้มาถึง4ชิ้นเลยหมักและทอดมาได้อร่อยมีความเค็มที่พอดีและนอกจากนี้ในเซตยังมีตัวคอหมูย่างให้อีกกินคู่กับน้ำจิ้มแจ่วอร่อยสุดๆและอย่างที่เราบอกไปตอนต้นคลิปไม่ต้องสั่งเครื่องดื่มเพิ่มเลยเพราะเขามีน้ำน้ำอัดลมและน้ำเปล่าให้ฟรีด้วยและว่าเซตเนี่ยเหมาะกับครอบครัวและกลุ่มเพื่อนหลังเลิกงานมาจอยกันได้เลยเลือกเซตนี้และสั่งกับข้าวเพิ่มสักอย่าง2อย่างก็ประหยัดขึ้นเยอะมากอย่างเราอยากกินเมนูนี้มากก็สั่งเพิ่มมาเป็นปลากระพงต้มเค็มตัวใหญ่ๆที่เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำพริกกะปิซึ่งตัวน้ำพริกเขาจะมาพร้อมกับผักสดด้วยนะตัวน้ำพริกกะปิคือรสชาติถูกต้องเข้มข้นเลยมีความเปรี้ยวเค็มเผ็ดพอดีกินไม่โดดซึ่งกินคู่กับตัวปลากระพงต้มเค็มที่เนื้ออร่อยมากได้ทั้งความหอมและความนุ่มจากเนื้อปลาปกติเรากินน้ำพริกกะปิกับปลาทูว่าอร่อยแล้วเอามากินกับปลากระพงต้มเค็มอันนี้คืออร่อยเพิ่มขึ้นไปอีกที่ร้านคือจัดเซตคู่กันได้ถูกต้องมากๆอันนี้ดีเลยต้องสั่งอีกหนึ่งเมนูจะเป็นแกงส้มปูไข่หน่อไม้อันนี้เราขอชมตัวหน่อไม้ก่อนทำความสะอาดมาได้ดีไม่มีกลิ่นโดดเลยรสชาติก็เปรี้ยวพอดีพอดีเหมาะกับแกงส้มมากซึ่งน้ำแกงส้มรสชาติก็กลมกล่อมมีความเปรี้ยวหวานลงตัวปูไข่ไข่แน่นเนื้ออร่อยสุดๆและเมนูสุดท้ายเลยจะเป็นยำสามไข่ซึ่งเขาใส่มาให้ทั้งไข่ปูไข่แมงดาและไข่ปลาเรียวเซียวน้ำยำก็ออกไปทางจัดจ้านมีความเค็มเผ็ดเปรี้ยวพอดีและยิ่งได้มะม่วงมาเพิ่มความเปรี้ยวอีกยิ่งกินยิ่งสดชื่นอันนี้เป็นรสชาติของยำสามไข่ที่ถูกต้องเลยเนี่ยใครที่อยู่หรือแวะมาทำธุระแถวศรีราชาเราก็อยากแนะนำร้านนี้มีทั้งอาหารเซ็ตสุดคุ้มแสนอร่อยและเมนูเด็ดๆอีกหลายเมนูราคาคือเป็นกันเองถ้าไม่รู้ว่าวันนี้จะพาครอบครัวหรือพาเพื่อนไปกินข้าวที่ไหนดีก็แวะมาเลยที่ครัวนายปาล์มถ้าอยากตามมาก็เดินทางง่ายนิดเดียวเจอแยกหนองยายบูก็ขับตรงขึ้นมาทางไปเทศบาลสุรศักดิ์เดินทางมาเส้นหนองยายบูท่อน้ำไม่เกิน3กิโลร้านจะตั้งอยู่ทางซ้ายมือเป็นร้านใหญ่ๆสังเกตง่ายร้านนี้เขาเปิดทุกวันเลย
ให้ ไฟ เป็น มีความ ราด เมนู หมัก
10 โมงถึง 5 ทุ่มเนี่ยมาบอกพิกัดร้านอร่อยกันแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนแท็กแฟนแล้วมากันได้เลย